สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันอังคารนะคะ เราก็ยังอยู่กันในหน่วยของบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ หัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเพลงอะไรคะกรรไกรไขผ้าไหมเนาะแล้วเราก็จะมาท่องคำกรนะคะคำกรว่าเพื่อนบ้านของฉันกันอ่ะไปฟังกันเลยค่ะค่ะตามสัญญาวันนี้เรามาเล่นกรรไกรไขผ้าไหมกันต่อนะคะอ่ากรรไกรไขผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมกรรไกรห้าสิบค่ะคล่องขึ้นไหมคะอีกหนึ่งรอบนะกรรไกรไขผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมกรรไกรห้าสิบ ตบมือตัวเองหน่อยอืมวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานแน่นอนใช่ไหมคะเด็กๆอ่าหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านของเราใช่ไหมคะอ่ะครูโอมีกรเกี่ยวกับเพื่อนบ้านมาให้เด็กๆฟังนะพร้อมไหมคะพูดตามครูโอเลยนะเพื่อนบ้านของฉันนั้นแสนน่ารักแบ่งปันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อกันฉันแสนสุขใจอีกหนึ่งรอบนะเด็กๆดูรูปไปด้วยนะคะรูปประกอบด้วยเห็นไหมคะว่าเขาทำอะไรกันเพื่อนกับเพื่อนบ้านของเรานะเพื่อนบ้านของฉันนั้นแสนน่ารัก <laughs> แบ่งแบ่งปันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อกันฉันแสนสุขใจอ่ะความหมายเนาะความหมายของเพื่อนบ้านของฉันก็คือการที่เรามีเพื่อนบ้านดีๆอยู่ข้างบ้านของเราถ้าเด็กๆมีเพื่อนบ้านที่ดีการเขาเรียกว่าอ่าสิ่งแวดล้อมรอบบ้านเนาะก็จะมีความสุขน่าอยู่ถ้าเราไปเจอเพื่อนบ้านไม่ดีชอบกินเหล้าสูบบุหรี่ชอบโวยวายหรือชอบหาเรื่องกับบ้านบ้านข้างๆเหมือนในข่าวทีวีใครเคยเปิดข่าวโทรทัศน์ช่วงนี้บ้างไหมคะจะมีข่าวเพื่อนบ้านนิสัยไม่ดีชอบแกล้งข้างๆบ้านนะคะก็จะทำให้เพื่อนบ้านอยู่กันอย่างไม่มีความสุขอันนี้ถือว่าโชคร้ายมากนะคะเพราะบ้านเราต้องอยู่ตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่เลยแต่ถ้าเราไปเจอเพื่อนบ้านแบบในข่าวโทรทัศน์นะคะที่เราดูเห็นไหมคะ ครูโอดูแล้วครูยังเครียดแทนเลยลูก ไม่น่ารักเลย เพราะฉะนั้นการที่ได้เพื่อนบ้านที่ดีถือว่าเป็นโชคลาภอันประเสริฐอย่างหนึ่งเหมือนกันนะลูกนะ อ่ะ ถ้าเปรียบเป็นเด็กๆในห้องของเรา ถ้าเราเป็นบ้านเพื่อนเพื่อนของเราในห้องมีเพื่อนเกเรคนหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากมาเรียน เราไม่ชอบเพื่อนคนนี้เลย เพราะเขาชอบเกเรชอบหาเรื่องเราจะรู้สึกว่ามันรำคาญใช่ไหมอ่ะ เหมือนกันเลย ถ้าเปรียบบ้านข้างๆเป็นเพื่อนของเรา ถ้าเพื่อนข้างๆบ้านเราไม่ดี เราก็จะไม่อยากทำไมคะ ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากอยู่ใกล้ๆใช่ไหมคะ แต่มันยากกว่านั้นคือ คือบ้านเนี่ยลูกที่โกบอกว่าถ้าใครได้เพื่อนบ้านดีถือว่าเป็นโชคดีมาก แต่อย่างเพื่อนเราในห้อง เราสามารถเลี่ยงได้ แต่ถ้าบ้านเลี่ยงได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องดูแลรักษาน้ำใจกันด้วย จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีใกล้ๆบ้านเรานะลูกเนาะ อ่ะ ต่อนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันบ้านกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันบ้านเลยนะลูกนะ การบ้านวันนี้ก็จะเป็นระบายสีรูปภาพเกี่ยวกับเล่นด้วยกัน เราอยู่เป็นเพื่อนบ้านกัน เรามีเพื่อนที่อายุใกล้เคียงกันอยู่ข้างๆบ้านเรา เราก็อาจจะไปเล่นกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ แล้วเราก็แบ่งของเล่นให้กันอย่างในภาพเนี่ย เด็กๆดูสิ พี่ผู้ชายเขาแบ่งของเล่นตุ๊กตาให้น้องผู้หญิงใช่ไหมคะ เพราะในรังของเล่นเขามีของเล่นตั้งแต่อะไรมั่งลูกดูสิ มีไม้เบสบอล มีลูกบอล ลูกเทนนิส ตุ๊กตาหมี รถใช่ไหมคะ รถของเล่น เขาก็พาน้องมาเล่นด้วยกันนะคะ แล้วก็แบ่งกันของเล่นกันแบบนี้ ถือว่ามีน้ำใจให้กันนะคะลูกนะ อ่า ระบายสีให้สวยนะ ครูโอรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย